นั่นแหละนี่นี่โอ้พระได้กระลายนี่ เยอะหลายเลยนี่ นี่ตัว มันอ่อนอยู่เลยทุกคนเลย อืม
เออคืออย่างนี้
อืมอ่อนเสื้อกระยัง
ตัวนี้
อืม
ที่สิชอบ
อืม อืมอ้าว ขอนเดียวจะเต็มกระยังแล้วทุกคนเลยดูดอกมันนะโอ้ตัว มือใหญ่ใหญ่เลย มันจะแก่แล้วนะช่วงนี้นะ เออมาเลอะวันนี้ทุกคนเลย ตัวกระด้างก็มีนะ ตัวกระด้างกัน
เฮ็ดกระดาเฮ็ดดีกระดา
ตัวนี้พอดีกินอยู่ตัวนี้อ่อนอยู่นี่เบิ่งสีมันกูจักนะ สีแดงกับสีนี่ต่างเดียว อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและครับชมมื้อนี้เราก็สิได้ไป หาอยู่หากินอีกคือเก่าทุกคนเลยอืม กินนี่กินข้าวกินน้ำยาพักผ่อนแล้วก็ไปหาอยู่หากินดีตอนแรกบัดนี้นะมื้อนี้สิพา สะเพ็นเป็นไปเลาะหาเห็ดแล้วก็ไปดินด่านทำโพง ทุกคนเลย อืม อืมเลาะไปหาเห็ดเลย หาเห็ดบดนะ เลาะไปพูนทางทำพุงพูนแหละ เลาะไปหาเห็ดแถวนี้โอ้ยเขาหาโถมาเลยแถวนี้นะ เก็บเห็ดกระด้างในทุกคนเลย มือแสน้ำซอย บ่มีหยังกินกับแกงกินกับโอ้พอแล้วอยู่ได้แกงใส่หมกโบบ ซุป ว่าขึ้นมาฮอดด่านลมแห้งอันนั้นเลยทุกคนเลย ลมพัดบูด ผูออมหมดแถวนี้ โอ้ผู้ละบอลเขาอยู่ พอทำเขาไอ้โถออมคักขนาดเลยปะนี่ คือมีคนอยู่อยู่นี่ พาห่มหม้อกกหม้อแกงเขากะ เจ้าหากระมือทุกคนเลย สองบอลเลยบนนอนเขา โอ้มีเขาเฮ็ดเคาะอีกแล้วนี่ เคาะไก่บ่จัก
มีคนอยู่บ่
นี่มีเขาเจ้าหากระมือ
เอามา
น่ะบนนั้นเขาก็
อ้าวกู
แต่ข้าวยามผลนะไทบ้าน แถวเมืองวิระพุ่นเลยทุกคนเลยมาเผางูเผาควายงูควายเขาเจ้าน่ะเอาขึ้นมาปะลามไว้แถวนี้ เขาก็มานอนเผา สองสามคืนเขาจึงลงแล้วก็ประมาณทิศหนึ่งสองทิศเขาขึ้นมาจอบเบิ่ง เขาก็นอนเผาอยู่นี่นะแล้วก็หาอยู่หากินแน่เขาก็ได้ เขาสิได้เลาะไปพุ่นแล้วบัดนี้ปุ๊ เลาะไป เบิ่งธรรมชาติทุกคนเลย ยางด่านก็พอยางอยู่ยามนี้เพราะว่าลมลมมันเย็น เอาไปเอาสิเลาะไปพุ่นเลยบัดนี้ ขึ้นไม่ได้จะเพ็ดไปจองเอา เอา
ช่างกะเก่ง เอ้า อัพ
สำลียิงโลด
โอ้ยกว่าลิงจะสำลี สิไปตั้งผ้าไปทกไปหญ้า น้ำกระปัก
โอ้ธรรมศาสตร์งามนะทุกคนเลยผู้ อืม
อันนี้ว่าเขาค่อยมาเห็นอันนั้นนะ
เอออันนี้ล่ะโอ้นี่เลยสูงๆกว่าหมู่มีสัญญาณเน็ตอีกทุกคนเลยอยู่นี่นะ โทรสบบัดดอกหักยา
เขามาเล่นควายสิยังอยู่นี่เด้อ
หือ เฮาก็สิได้เลาะไปหาเห็ดต่อทุกคนเลยบัดนี้ผู้เลาะแถว ดงพู้นแหละไปหาเห็ดบัดนี้หาเห็ดบด เลาะไปหาเห็ดต่อทุกคนเลยบัดนี้ โอ้ถือว่าลมก็แห้งนะโอ้ ปลายไม้ผู้ เออลมแห้งเลย ถ้ากระด้างได้มันแก้ไปเช่นนะ เห็นบอก
ยังไม่แก้
อืม
ยำกลึดกลึดนี่
น่ะเลาะปลายผู้เพ่น น่ะดอกนะกะ พอถือสอบบางใหญ่โลด เนาะ
มันคือเห็ดป้า
อืม
มึง
เด็กกระด้างก็เอาได้ทุกคนเลย เก็บเอา อืมดอกมันใหญ่ ทุบได้บ่
ใหญ่
อืม อ๋อตกเข้าดงลมเป็นตะยานขนาดเลยทุกคนนะเป็นตะยานงาไม้นะโอ้ ลมแห้ง หาเก็บเห็ดเลาะตามทางนี่แหละ เข้าดงบ่ได้เพราะว่าเห็บยามนี่นะ นี่นี่โอ้พระนี่ก็หลายนี่ เยอะหลายเลยนี่ นี่ตัว อ่อนอยู่เลยทุกคนเลย
เออก็อย่างนี้
อืม อืมอ่อนเสื้อกระยัง
ตัวนี้
อืม
ที่มันจะชอบ
อืม อืมอ่ะ โอ้ขอนเดียวจะเต็มกระยังแล้วทุกคนเลยดูดอกมันนะโอ้ตัว มือใหญ่ใหญ่เลย มันจะแก่แล้วนะช่วงนี้นะ อืม อ่อนๆอยู่เลยทุกคนเลยนี่ อ่อนอยู่ก็มีนะ หาวแล้วก็มี อ้อปนเดียวนี่ ตัวนี้อ่อนตัวนี้ นี่ ตัว
ก็เก่ง
ก็เป็นจุ่มเลยเลยนะ กลางกัน เจออ่อนๆเลยแบบนี้ว้าตัวตัวนี้พอดีแกงคักเลยนะ นี่นะ ใต้ขอนมันเลยพุ่นนะ
บอยจะไปเอามัน
เหมือนเราประเภท
เอามา
เต็มกระยักเลยทุกคนเลยว้าตัว
อืม
อืมเห็ดก็ได้สอบหนึ่งทุกคนเลยโอ้ เห็ดกระด้างแน่นี่นะเห็ดปีกระด้างก็มี โอ้จะเป็นพายกระยังนะก็เต็ม ปีกระด้างอันนั้นนะเห็ดพอดีกินตัวนั้นนะ เฮาสิได้เลาะมือแล้วบัดนี้ ฟ้าลมแห้งทุกคนเลยเฮาดงเลยเป็นตะยาน ยานงาไม้หัก นะ อืมมาเลอะวันนี้ทุกคนเลย ตัวกระด้างก็มีนะ ตัวกระด้างก็
เฮ็ดกระด้างเฮ็ดดีกระด้าง
ตัวนี้พอดีกินอยู่ตัวนี้อ่อนอยู่นี่เบิ่งสีมันกูจักนะ สีแดงกับสีนี่ต่างเดียว หาเลาะเสื้อกลับก่อนทุกคนเลย พอได้ยามมืออื่น เสื้อแถวกระทืบนะมันนี่แหละ ด่างหนึ่งนี่ ก็พอแต่เฮ็ดทุกคนเลย เฮ็ดนี่ ก็ตกลายเลยโอ้ โอ้โอ้หดปลาย ตัว อืมหามาได้ก็ซอยแกงทุกคนเลย นะ ปลาซอยเอเลอร์เห็นนี่หนึ่งบ่อละตาแดด
ซอยตะเร
ซอยตาแดด
อืม
อืม ซอยตาแดดแล้วแล้วก็ มือก็แสน้ำกับมันก็อ่อนชำนี่คือเก่าทุกคนเลย นะเฮามากินเองเต็กถุงหนึ่งจนนี้มีบดเซอร์ นะนี่อ่อนๆทั้งหมดเลยนี่ พอดีกินชำนี้นะ มาดังไผ่แกงเฮ็ดก่อนทุกคนเลย หิวข้าวละ ดังไผ่ แกงเฮ็ดได้ปะนี่ เพนแกง แกงเฮ็ดบ่เพน ว้าได้แกงเฮ็ดดีเลยทุกคนเลยบัดนี้ แกงเฮ็ดเจอโบบอี อืมเพิ่นน้อยก็
เมนูเก่า
บอก
อืม
มาช่วงนี้นี่ถือว่าเฮ็ดกะยังหลายอยู่ทุกคนเลยพอได้กินอยู่ เออตัวแก่ก็มีอะไรตัวอ่อนก็มี มันอ่อนบีพร้อมเดียวนะเออ เฮ็ดไปทางใดก็เฮ็ดเป้าหลายเลย นะทางพี่ก็ซอยอยู่ ซอย
เร่งแดดเลย
ซอยแล้วก็ตะแดดนี่ มือแล้วก็แสน้ำจะแกงแล้วก็แสน้ำตัวนี้นะ เอาแล้วเอาเฮาก็ชอบทุกคนเลยไปดินี่ มือซอยละ
นี่นี่นี่ตัวนี้อ่า
อืม มือซอยละนี่นะ หาซอยได้ก็กินได้อยู่ตัวนี้นะนี่บีแสน้ำก็กินได้ทุกคนเลย มันยังพอดีกำพืช นี่ละกำพืช ฮะกำพืชเขาจะว่าแบบนี้นะฮะ ตัวอ่อนก็มีได้ตัวแก่ก็มีปนเดียว เข้าไปเซอร์กับกินนี่ก็โอ้จุดนี้มีบทเซอร์ทุกคนเลยรุ่นนี้แหละเห็ดนะ เต็มธงก่อน <coughs> นี่แกงเห็ดจะเป็นกระซุกเลยทุกคนเลย ว้าแกงเห็ดจะมาโบบอีกมันนี่กะ อืมชิมก่อนแซ่บบ่ อืม แซ่บอยู่ทุกคนเลยมาทุกคนกินข้าว มื้อนี้ถือว่ากินข้าวแรงก็แม่นตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงเลยแหละอืม เฮ็ดกะผู้ได้สอบหนึงละ ตัวนี้กะตัวมันอ่อนนี่นะซอยไว้ตัวนี้กะ ตัวนั้นกะเก็บเขาสอบนั่นก็ซอยได้อยู่แต่โอ้ยขี้ค้านซอยเลยทุกคนเลย มากินข้าวก่อนมาทุกคนกินข้าว
เปิดคลิปหลังคลิปงานนะคะ
เป็นเลิกเพ่นแซ่บบ่
แซ่บ
ผู้เจ้าแกง ว่าพี่แซ่บกับหมูพี่กินน้ำ
ไม่แซ่บนะ
อืม อืม
นี่นี่ต้องลองกินได้
อืมตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยมื้อนี้แกงเฮ็ดมื้อนี้นะไปหามาแล้วก็แกงบ้าต้องถือว่าคักเลย แกงกินย่ำเลิกก็คักอันเฮ็ดนะแกงเชื่อมาโบบทุกคนเลย จะได้หักไปหาซื้อมองไว้มื้อนี้เราซื้อกับแน่แล้วก็ซื้อมองบืนเสายามยามแล้วเราสิได้มือเลยมื้อนะ ตอนนี้ตะเว้นกับค้ำแล้วทุกคนเลยไปซื้อมองป้าไปก่อนนี่ มองเขากะ ไปซื้อป้าไว้ไปยามมื้ออื่นเสานะ อืมลงซื้อมองก่อนทุกคนเลย ซื้อนี่ไปหั่นมองนะ
คือไปพระเลยแก้วไปเชื่อเชื่อ
บอกไปซิวป้าฮั่น
เป็นลูกหูไปซื้อ
ชื่อแล้วก็ถึงผมทุกคนเลยนี่ ปลากัน ปลานะทั้งหมดนะนะ
อืม
ซื้อมองกันแล้วที่เรียบร้อยทุกคนเลยเมื่อเช้าเขาชิมายามนะเอออ่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าไปหาเห็ดทุกคนเลยหาเห็ดก็ถือว่าได้หลายเติบนะเออมาแกงกินแล้วก็ มื้อนี้เขากินข้าวตะเวนเพราะว่ามันหนาวทุกคนเลยกินข้าวตะเวนตะเวนแล้วก็อาบน้ำอาบในแล้วก็พอเดี๋ยวพักผ่อนแรงมาสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม